Every Day with God Podcast เฝ้าเดี่ยวประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันอาทิตย์ที่ 17 ตุลาคม 2021 Series It is Written พระคัมภีร์เขียนไว้ว่า วันที่ 17 เตรียมพร้อมในสงครามฝ่ายวิญญาณ เอเฟซัสบทที่ 6 ข้อ 11 ถึง 12 จงสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าเพื่อจะสามารถต่อสู้กับอุบายของมารได้ เพราะเราไม่ได้ต่อสู้กับเนื้อหนังและเลือด แต่ต่อสู้กับภูตผีที่ครอบครอง พวกภูตผีที่มีอำนาจ พวกภูตผีที่ครองพิภพในยุคมืดนี้ ต่อสู้กับพวกวิญญาณชั่วในสวรรคสถาน ตลอดพระคัมภีร์เมื่อมีการกล่าวถึงดาบก็มักจะหมายถึงหนึ่งในสองสิ่งนี้ ดาบในความหมายแรกคืออาวุธที่เราทุกคนรู้จักกันดี แม้อาจมีหลายรูปแบบแตกต่างกันตามวัฒนธรรมของแต่ละชาติ แต่ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อต่อสู้ทำสงครามกับมนุษย์ด้วยกัน แต่ในเชิงสัญลักษณ์ ดาบที่ใหญ่ หนัก และมีขนาดยาวดูน่าเกรงขามนั้น หมายถึงสิทธิอำนาจและความยิ่งใหญ่ของกษัตริย์ และผู้เดียวที่ถือดาบแห่งความเป็นจอมราชาในพระคัมภีร์นั้นคือพระเยซู เช่นในสดุดีบทที่ 45 ข้อ 3 ข้าแต่กษัตริย์ผู้ทรงอำนาจ ขอทรงคาดดาบไว้ที่บั้นพระองค์โดยพระสิริและความสง่างามของพระองค์ ดาบอีกประเภทคือดาบที่เปาโลพูดถึงในเอเฟซัสบทที่ 6 ข้อ 17 ที่บอกว่า จงเอาความรอดเป็นหมวกเหล็กป้องกันศีรษะและจงถือพระแสงซึ่งหมายถึงดาบของพระวิญญาณคือพระวจนะของพระเจ้า ดาบที่เปาโลพูดถึงจึงไม่ใช่ดาบยาวอย่างที่กล่าวไปข้างต้นแต่เป็นดาบสองคมที่มีขนาดสั้นกว่าคล้ายมีดหรือกริชเป็นดาบที่ทหารในสมัยก่อนพกไว้เพื่อป้องกันตัว รูปร่างของดาบสั้นนี้มีลักษณะปลายหยักคล้ายตะขอซึ่งถูกออกแบบมาให้สามารถสร้างบาดแผลฉกรรจ์แก่ศัตรู การต่อสู้ด้วยดาบสั้นนี้จึงไม่ยืดเยื้อและตัดสินความเป็นความตายได้ในชั่วพริบตา นี่คือเหตุผลที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงดลใจให้เปาโลเลือกดาบสั้นนี้เพื่ออธิบายถึงพระคำของพระเจ้าที่อยู่ในมือของเรา และสำหรับศัตรูฝ่ายวิญญาณของเราแล้วดาบแห่งพระวจนะนี้ถือเป็นอาวุธที่น่ากลัวสำหรับพวกมัน อิสยาห์บทที่ 55 ข้อ 11 กล่าวว่า ทำนองเดียวกันคำของเราที่ออกจากปากของเราจะไม่กลับมาสู่เราเปล่าๆแต่จะทำให้สิ่งที่เราพอใจนั้นสำเร็จและให้สิ่งที่เราใช้ไปทำนั้นเสร็จสิ้น วันนี้เรามีดาบแห่งพระคำของพระเจ้าพร้อมในมือแล้วหรือยัง เพราะเมื่อเราเชื่อฟังและนำพระวจนะของพระเจ้าไปประยุกต์ใช้สิ่งต่างๆในชีวิตของเราก็จะเริ่มเปลี่ยนไป ถ้อยคำของพระเจ้าทำให้มารนั้นสั่นกลัวดังนั้นจงเตรียมพร้อมด้วยการถือดาบแห่งพระคำของพระเจ้าไว้ในมือของเราทุกวัน อิสยาห์บทที่ 54 ข้อ 17 อาวุธทุกชนิดที่ทำขึ้นเพื่อต่อสู้ เจ้าจะไม่ชนะ และเจ้าจะพิสูจน์ว่าลิ้นทุกลิ้นที่ลุกขึ้นต่อสู้เจ้าในการพิพากษานั้นชั่วร้าย นี่คือมรดกของบรรดาผู้รับใช้ของพระยาเวห์และการให้ความยุติธรรมต่อพวกเขานั้นมาจากเรา พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ 2 โครินธ์บทที่ 10 ข้อ 3-6 เพราะว่าถึงแม้ว่าเราดำเนินชีวิตอยู่ในร่างกายมนุษย์ แต่เราก็ไม่ได้สู้รบตามแบบมนุษย์ทั่วๆไป เพราะอาวุธของเราที่ใช้สู้รบไม่ใช่แบบมนุษย์ แต่เป็นฤทธานุภาพจากพระเจ้าที่จะทำลายป้อมปราการได้ คือทำลายเหตุผลปลอมทั้งหลาย และความเย่อหยิ่งทุกรูปแบบที่ตั้งตัวขึ้นขัดขวางความรู้ของพระเจ้า และจะยึดกุมความคิดทุกประการให้มาเชื่อฟังพระคริสต์ และเราพร้อมจะลงโทษทุกคนที่ไม่เชื่อฟัง เมื่อพวกท่านเชื่อฟังอย่างสมบูรณ์แล้ว สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ เราได้สวมดาบแห่งพระคำของพระเจ้าในทุกวันหรือเปล่า ตระหนักว่าวันนี้เราอยู่ในสงครามฝ่ายวิญญาณ และปล่อยให้วันนี้เราออกไปในสนามรบโดยไม่มีอาวุธหรือเครื่องป้องกันตัวใดๆ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าที่รัก เราขอบคุณที่พระคำของพระองค์เป็นอาวุธที่ทำให้ศัตรูของเรายำเกรง ขอบคุณที่วันนี้พระคำของพระองค์มีฤทธิ์อำนาจเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งได้ แม้กระทั่งชีวิตของเราและสิ่งที่เราเผชิญ ขอช่วยสร้างเราให้เป็นผู้ที่ใช้ดาบแห่งพระคำของพระองค์ได้อย่างเชี่ยวชาญ ขอช่วยเราให้ไม่หลงลืมพระวจนะ แต่จะสวมดาบแห่งพระคำของพระองค์นี้ในทุกวันของชีวิต อธิษฐานในพระนามพระเยซู เอเมน